ปังปอนพิสมัยพร้อมให้คุณได้รู้แล้วกับความคลาสสิก
ปังปอนทำอะไรอยู่
ตอนนี้มีอาชีพเป็นนักร้องอิสระค่ะรับงานทั่วไปค่ะ
ร้องที่ไหนบ้าง
ทางงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่หมาคลอดลูกก็ร้องนะ
ว้ายหมาคลอดลูกก็ร้อง
แล้วแต่เจ้าภาพค่ะแล้วแต่เจ้าภาพ
เอาละวันนี้เอาอะไรมาสู้
วันนี้เสนอเพลงเร็วนะคะเพลงสาวอิสานรอรักค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามแมลงฟันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาง้อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดู แน่ได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆและน้องก็ปล่อยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแกล้งแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
มาดูความคิดเห็นจากคณะราษฎรของเราหกเลยเหรอ
6 ดาว
6 ดาวเลย
คิดว่าพี่มีปัญหาอะไร6 ดาว
ไม่สงสัยไงสงสัยคือคุณชอบ6 ดาวเพราะอะไร
เป็นการส่วนตัว
ชอบเป็นการส่วนตัว
ผู้ชายล่ะคะ
ชอบเป็นการส่วนรวม
ไม่ได้มีสาระเลย
สาระ
พ่อครับในความเป็นจริงเป็นยังไงครับพ่อ
น้องเขาร้องเนี่ยบางทีมันก็ลุกจังหวะไปบ้าง แต่ว่าโดยสำเนียงเสียงของหนูนะมีพลังเสียงดีอ้าวโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
พี่ปังปอนเป็นคนเสียงดี กลมสวยใช้ได้
เสียงใช่ไหมครับ
เสียง <laughs> สิ่งที่น่าจะพัฒนาสิ่งที่น่าจะปรับปรุงก็คือจังหวะเสียงที่เรามีน่ะมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเราใช้ไม่ค่อยถูกน้องเป็นสาวขอนแก่นแทนที่เราจะล้วงเข้ามาน้องเป็นเราซัดเต็มเลยน้องเป็นสาวขอนแก่นจริงๆมันต้องประดิษฐ์นิดหนึ่งแล้วจะมีอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ทำเป็ดครับ
แซกครับผม ครับจะทำเป็ดสิครับผมก็เสียงดีนะครับเสียงดีแล้วก็ มีพลังแล้วไม่ใช่พลังธรรมดานะครับพลังเยอะมากเลยครับตั้งแต่คำแรกที่ขึ้นมาเลยนะครับผมก็ร้องไปแล้วรู้สึกว่าพี่เขาแบบสบายๆไม่กดดันอะไรนะครับน่ารักสดใสดีครับ
ดีไปหมด
อะไร
ทรงองค์เอวดีไปหมด
ได้ครับนุ่มนวลดีครับผม
พี่องครับ
เสียงกว้างดีนะคะเสียงดังฟังชัดมีเพี้ยนมีแกว่งอยู่ในเพลงเรียบร้อยหมดเลยนะคะแต่ก็สนุกสนานดีเอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจ
ถูกบ้างผิดบ้างเห็นไหมเราเป็นตัวอย่างนะเห็นไหมคณะกรรมการบอกมาแต่ที่แน่ๆฮะจะติดต่อต้องทำยังไงครับ
ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ 0992897917 ค่ะหรือว่าทาง Facebook ปังปอนราศีสไลค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นติดตามกันเองนะครับ